มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของที่ดินนะคะพูดแล้วค่ะ หลังปิดทางเข้าประปาหมู่บ้าน จากกรณีชาวบ้านกว่า 50 คนนะคะ เดินทางมายังที่ทำการอบต.บ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ เพื่อขอความช่วยเหลือกรณีที่น้ำประปาหมู่บ้านถูกปิด ทำให้มีผู้ได้รับความเดือดร้อน 150 ครัวเรือนนะคะ โดยชาวบ้านอ้างว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังทราบผลการเลือกตั้งสอบต.หมู่ที่ 9 ตำบลบ่อน้ำร้อนเมื่อช่วงค่ำวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งปรากฏว่านางภัทราสู้ณรงค์หนึ่งในผู้สมัครแพ้การเลือกตั้งสอบต.เขตนี้ และนายสุขุมเรืองฤทธิ์พี่ชายของนางภัทรานะคะ ก็ได้ประกาศตั้งแต่ช่วงหาเสียงเลือกตั้งว่า จะปิดไม่ให้มีน้ำประปาใช้กันหากว่าน้องสาวสอบตกค่ะ ล่าสุดนะคะ 2 ธันวาคม 64 ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการระบบประปาหมู่บ้าน หมู่ที่ 9 ตำบลบ่อน้ำร้อนนะคะ โดยนายสุขุมเรืองฤทธิ์นะคะ อายุ 60 ปีพี่ชายของนางภัทราสู้ณรงค์อายุ 50 ปี อดีตผู้สมัครสอบต.หมู่ที่ 9 ได้พาผู้สื่อข่าวลงไปดูพื้นที่ พร้อมกับแสดงโฉนดที่ดินจำนวน 2 แปลง ซึ่งระบุชื่อนายสุขุมเป็นเจ้าของที่ดินทั้งสองนะคะ มีเนื้อที่ติดต่อกัน นายสุขุมกล่าวว่าที่ชาวบ้านกล่าวอ้างว่าตนเองไปประกาศ บอกว่าหากน้องสาวแพ้การเลือกตั้งสอบต.จะปิดไม่ให้เข้าพื้นที่นั้นตนยืนยันไม่เป็นความจริง ส่วนสาเหตุที่ต้องปิดไม่ให้เข้าพื้นที่เพราะว่าอยู่ในช่วงโควิด และต้องการให้ทีมนายกอบต.ชุดใหม่ เข้ามาเจรจาวางกติกาการใช้พื้นที่ร่วมกันค่ะ เพราะที่ดินบริเวณที่ตั้งระบบประปาและก็สระน้ำตนเองไม่ได้อุทิศให้ราชการแต่อย่างใด แต่อนุญาตให้ใช้ที่ดินกว้างกว่า 20 เมตร ยาว 20 เมตร เมื่อปี 2540 ซึ่งตอนนั้นตนเองมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และเมื่อเวลาล่วงเลยมาจนถึงปัจจุบันทำให้หลายคนเข้าใจว่าทั้งสระน้ำและที่ตั้งระบบประปาเป็นที่ดินของสาธารณะไปแล้ว ด้านนางภัทราบอกว่าตนและก็ครอบครัวได้ทำทุกอย่าง เพื่อสังคมมาอย่างมากแล้ว แต่เมื่อกระแสข่าวออกไปก็รู้สึกเสียใจ ซึ่งต้องเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด และตอนนี้หมดวาระแล้ว หากเอาสระคืนมาได้ก็จะนำมาเลี้ยงปลาเป็นอาชีพเสริม ซึ่งเมื่อก่อนก็สูบน้ำจากสระน้ำมากรอง และพักในบ่อน้ำก่อนส่งจ่ายให้กับชาวบ้านใช้เวลา 2-3 ปี เพราะเห็นชาวบ้านเดือดร้อน เพราะน้ำเป็นสนิม แต่ตอนนี้นายกอบต.บ่อน้ำร้อนคนใหม่ ก็ยังไม่ได้เข้ามาพูดคุยอะไร และกลัวว่าหากเปิดให้เป็นสาธารณะนานๆแล้ว ของสาธารณะจริงๆ แต่กรณีนี้หากแก้ไขอย่างไรได้ก็อยากให้หลายฝ่ายมาพูดคุยกับตนเอง โดยอาจจะขอเช่าพื้นที่สระหรือว่าอย่างไรตามที่ตกลงกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ